วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะ มาสอน เรื่อง การหางานดินขุดดินถมนะคะปริมาณงานดินขุดดินถมนะคะ ของฐานรากนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างจากข้อสอบ ที่ออกไปตอนมิดเทอมแล้วกัน เพราะว่า ไม่ได้เอา ผัง ไม่ได้เอาแปลนมาให้ดูนะคะ ข้อสอบอาจารย์ก็จะ ไม่ได้มีแปลนอะไรที่ซับซ้อนที่คุณจะต้องอ่านเลยนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลย บอกกันตรงๆเลยไม่ต้องอ่านแบบนะคะ ก็ให้หา ปริมาณงานดินขุดดินถมงานคอนกรีตไม้แบบเหล็กนะคะ ฐานรากอาจารย์กำหนดให้มี 18 ฐาน กำหนดให้มี 18 ฐานนะคะ ขุดดินกว้างด้านละ 45 เซนนี่สำคัญตรงนี้บางคนเอา 45 เซนมาคูณ 45 เซนเลยไม่ใช่นะคะ ขุดดินกว้างด้านละ 45 เซนคือการเผื่อจาก ฐานรากออกไปด้านละ 45 เซนนี่ 45 เซนหรือ 0.45 นะคะ เมตรนะคะ ขุดออกไปด้านละ 45 เซนนะคะ ถมด้วย ดินลูกรังนะคะอัดด้วยแรงคนก็คือ เราจะต้องไปดูในเล่มมาตรฐานนะคะที่อาจารย์แจกให้ว่า ถมด้วยดินลูกรังนะคะอัดด้วยแรงคนจะต้องเผื่อกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ การขุดดินกว้างออกไปด้านละ 45 เซนนะคะทั้ง 4 ด้านเพื่อที่จะให้ช่างนะคะที่เขาประจำหน้างานเนี่ย จะสามารถลงทำงานได้ ถ้าคุณขุดพอดีขุด กว้าง 0.5 ยาว 1.25 แบบนี้นะคะ ช่างก็จะลงไปประกอบแบบไม่ได้เลยนะคะก็ต้องอยู่บนหลุมอะ หัวน่าจะทิ่มลงไปในหลุมนะคะถ้าจะต้อง ประกอบแบบจากข้างบนแล้วยัดมันลงไปในขณะที่พอดีนะคะแล้วมันก็ยัดไม่ได้ด้วยสิเพราะว่า เราขุดพอดีกับขนาดฐานรากดังนั้นนะคะเวลาทำงานหน้างานจริงๆเขาก็จะขุดเผื่อออกไป ซึ่งระยะการขุดเผื่อ ก็จะขึ้นอยู่กับ แบบหรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ควบคุมงานณเวลานั้นด้วยนะคะว่าขุดออกไปเท่าไหร่จึงจะสามารถทำงานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านแบบกันก่อนนะคะ แน่นอนว่าฐานราก F2 อาจารย์กำหนดให้มี 18 ฐานนะคะ เราจะมาเริ่มสิ่งที่พวกคุณสับสนมากที่สุดในชีวิตนะ ตอนสอบนะคะเราจะเริ่มอ่านแบบก่อนนะคะ แพทอ่านแล้วยังไม่ไปไหน <laughs> ฐานราก F2 นะคะ ขนาด 50 ค่ะ คูณ 1.25 นะคะ 50 เซนนะคะ คูณด้วย 1.25 เมตร หรือ 0.50 เมตร คูณ 1.25 เมตร เลขตรงนี้นะคะ 0.25 และ 0.25 เส้น dimension ที่เขาแบ่ง 2 เส้น คือแบ่งครึ่งหนึ่งของ 0.50 เนี่ย คือจุดกึ่งกลางเสานะคะ ต้องมาสอนเรื่องนี้กันนะ ถ้าคุณขีดเส้นเป็นแนวมา 0.25 คือเส้นนี้ แล้วส่วนด้านบนนะคะ 1.25 เขาก็จะแบ่ง 0.25 0.38 0.38 0.25 กึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งนะคะของ 1.25 นะคะ ถ้าคุณขีดเส้นตรงตึ๊บลงมา มันก็จะเป็นกึ่งกลางเสาหรือศูนย์เสา C2 พอดีนะคะ ที่เวลาเขาปักหมุดเนี่ย เขาก็จะปักตรงกึ่งกลางเสาหรือศูนย์เสาพอดี เพื่อที่เวลาตอกหมุดลง ก็จะได้เป็นแนวเสากึ่งกลางเสาพอดีเป๊ะนะคะ นี่คือการแบ่งของเขา ต่อมา 0.25 นะคะ dimension ระหว่าง 0.25 กับ 0.38 ตรงนี้ ขีดเป็นเส้นลงมาไม่ตรง ขีดเป็นเส้นตรงลงมานะคะ และขีด 0.25 ไปอีก จะเป็นกึ่งกลางเข็มค่ะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งอันนี้ก็จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับการประมาณราคาของเรานะ แต่พวกเราก็สามารถเอามันมาคิดได้ โดยที่มันไม่เกี่ยวกันนะคะ เราไม่ต้องคิดมากขนาดนั้น แค่อ่านแบบอาจารย์แล้วก็ทำไปตามวิธีที่เคยเรียนมาก็พอนะคะ เรามาเริ่มคำนวณกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สูตรในการคำนวณ คุณจะบวกลบอะไรตอนไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณ คุณอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่า เร็วกว่า ซึ่งก็ดีแล้วนะคะ ไม่ถูกไม่ผิดนะคะ อาจารย์ไม่ว่ากัน แต่วิธีอาจารย์ก็ตามนี้แหละ ตามที่จะสอนต่อไปนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าสูตรนะคะ อีกนิดนึง เวลาคำนวณเรามาทำความรู้จักกับเสาต้นเตี้ยๆตัวนี้ก่อน เสาต้นนี้คือเสาตอม่อ จะรู้ได้ยังไงในเมื่ออาจารย์ให้มา C1 C2 C3 ดูจากแบบ Top View ด้านบนนะคะ คือ Top View เขาเขียนไว้ข้างในว่า C2 แสดงว่าคุณจะต้องอ่านแบบ C2 นะคะ ทั้งแบบเหล็ก ทั้งแบบทุกอย่างคุณจะต้องอ่านที่ C2 ซึ่งอาจารย์กำหนดให้เสาตอม่อ เป็นรูปที่ 1 เวลาคำนวณเราจะแบ่งรูปออกเป็น 2 รูปก็คือรูปที่ 1 กับรูปที่ 2 รูปที่ 1 จะเป็นเสาตอม่อ รูปที่ 2 นะคะ คือรูปด้านล่างเป็นฐานรากค่ะ เวลาคำนวณเราจะแบ่งรูปออกเป็น 2 รูปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แบ่งสีด้วย ฐานรากนะคะ คือรูปที่ 2 ตอม่อคือรูปที่ 1 นะคะ เวลาคำนวณเนาะ เรามาดูสูตรในการคำนวณนะคะ งานดินขุดก่อน สูตรในการหางานดินขุดนะคะ คือ ความกว้างค่ะ บวกด้วย เผื่อ คูณ 2 ทำไมเผื่อจะต้องคูณ 2 นะคะ เผื่อ ต้องคูณ 2 เพราะว่ากว้าง ฐานรากนี้กว้าง 50 เซน เวลาขุดนะคะ ก็ขุดออกไปทั้งสองฝั่ง แบบนี้ ก็คือ 2 ด้านนะคะ เหมือนกันด้านยาว เวลาขุดก็ขุดทั้งสองด้าน ด้านบนด้านล่างแบบนี้เหมือนกัน คูณด้วยนะคะ คูณนะ เครื่องหมายคูณ คูณด้วย ยาว บวก เผื่อ คูณ 2 เหมือนกัน เพราะว่ามี 2 ด้านนะคะ คูณด้วย ลึกนะคะ คูณด้วยลึก อ๋อ โทษที การแบ่งเป็นรูปที่ 1 กับรูปที่ 2 เนี่ย เราจะไปแบ่งตอนคำนวณเหล็ก คำนวณคอนกรีตนะคะ ไม้แบบ ขอโทษทีค่ะ ตอนดินขุดดินถมเนี่ย เราจะยังไม่แบ่งเนาะ ขอโทษทีค่ะ คูณด้วยจำนวนนะคะ คูณด้วยจำนวนฐานหนักใจกับลายมือไหม <laughs> คูณด้วยจำนวนฐานนะคะ ดินขุด ความกว้างนะคะ ความกว้างก็คือ 50 เซนตรงนี้ ยาวคือ 1.25 ตรงนี้ค่ะ แทนเข้าไปในสูตรเลย เท่ากับกว้าง 0.50 บวกด้วยเผื่ออีกสักทีกว้างคือตรงนี้นะ 50 ตรงนี้นะคะ เผื่ออาจารย์บอกว่าขูดออกไปนะคะ ขุดดินกว้างด้านละ 45 เซนค่ะ เผื่อ 45 เซนหรือ 0.45 นะคะ คูณ 2 เพราะมี 2 ด้านนะคะ ยาว ด้านยาวฐานรากดูได้ที่รูป Top View นะคะ ก็คือ 1.25 ตรงนี้ค่ะ คูณเผื่อบวก ไม่ใช่คูณ โทษที บวกนะคะ 0.45 คูณ 2 ค่ะ คูณด้วยลึกค่ะ ลึกนะคะ ลึกทั้งหมดเท่าไหร่บ้าง ความลึกเวลาดินขุดนะคะ คุณจะต้องดูเสาตอม่อ ฐานราก คอนกรีตหยาบ ทรายหยาบนะคะ คอนกรีตหยาบ ทรายหยาบ เวลารวมกันแล้วเราจะเรียกว่าลีนนะคะ คือการเทลีน หรือวัสดุรองใต้ฐานรากนะคะ เราก็จะรวมความหนาของคอนกรีตหยาบและทรายหยาบเข้าไปด้วย ซึ่งคอนกรีตหยาบหนา 0.05 ทรายหยาบก็หนา 0.05 เหมือนกันนะคะ ฐานรากหนา 0.60 นะคะ เสาตอม่อลึก 1.00 เมตรนะคะ เราจะต้องเอาตัวเลขทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ บวกกันเป็นความลึกค่ะ 1.00 บวก 0.60 บวก 0.05 นะคะ คูณจำนวนจากโจทย์นะคะ อาจารย์บอกว่ามีจำนวน 18 ฐาน กดเครื่องคิดเลขนะคะ หน่วยที่ได้ออกมาเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะว่ากว้างหน่วยเป็นเมตรนะคะ ยาวหน่วยเป็นเมตร ลึกหน่วยเป็นเมตรค่ะ คูณกันออกมาได้ลูกบาศก์เมตรหรือเมตรกำลัง3นะคะ เดี๋ยวขอเวลากดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะคะ 0.5 อาจจะได้ยินเสียงซ่าๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมากค่ะได้เท่ากับ 92.106 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อไปเป็นดินถมนะคะ เมื่อเราได้ดินขุดแล้วเราก็หาดินถมต่อได้นะคะ ทีนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ลบ ทีนี้นะคะ เรามาดูเกณฑ์การเผื่องานดินถม ซึ่งพวกเราสามารถหาดูมาตรฐานการเผื่อดินขุดดินถมนะคะ ได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ การเผื่อดินขุดดินถมไม่ใช่ดินขุด ดินถมนะคะ ก็ให้เราดูว่าบดอัดด้วยแรงคนหรือแรงเครื่องจักรนะคะ ถ้าด้วยแรงคนนะคะ ก็จะเผื่อมากกว่า เผื่อน้อยกว่าแรงเครื่องจักร เพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการบดอัดมากกว่านะคะ อันนี้เนี่ยอาจารย์ให้เผื่อด้วยดินลูกรังนะคะ แล้วก็ถมด้วยดินลูกรังนะคะ แล้วก็เผื่อแรงกดด้วยแรงคน ก็คือเผื่อ 35% นะคะสูตรนะคะในการหาดินถมค่ะ งานดินถมนะคะก็จะเป็นดินขุดนะคะ ลบด้วย ปริมาตรฐานรากนะคะ ฐานรากเสาตอหม้อนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะคะ คูณด้วย เผื่อค่ะ ทีนี้ ปริมาตรฐานรากนะคะ ปริมาตรฐานรากหรือเสาตอม่อนะคะ สูตรในการหาก็คือ กว้างคูณ ยาวคูณ ลึกหรือหนานะคะ คูณจำนวนค่ะ จำนวนฐาน หรือจำนวนต้นนะคะ เหมือนกัน ก่อนเราจะไปแทนสูตรเราหาปริมาตรฐานรากก่อนนะคะ ที่อาจารย์บอกว่า เราจะแบ่งรูปออกเป็น2รูปในการหาปริมาตรนะคะ รูปที่1นะคะ ปริมาตรขอหาหน้านี้เลยแล้วกันเนาะ ปริมาตรตอม่อนะคะ รูปที่1กว้างคูณยาวนะคะ ก็คือของ C1 เนาะ C2 ขออภัยค่ะ C2 คือ 0.25 นะคะ สูตรคือกว้างคูณยาวคูณด้วยลึกนะคะ C2 กว้างคูณยาวเขาคือ 0.25 คูณ 0.25 ค่ะ ลึกของเสาตอม่อนะคะ ก็คือตรงนี้ ลึก 1 เมตรค่ะ คูณด้วย จำนวนก็คือ 18 ฐานนะคะ จริงๆมันจะมีเราจะสามารถหาปริมาตรที่จะต้องลบออกเนี่ยได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่เราก็ทำวิธีนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ 1.125 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อไปเป็นปริมาตรฐานรากค่ะ มันคือฐานรากนะ <laughs> ฐานรากหรือเบอร์2นะคะ รูปที่2เราก็มาดู top view นะคะ top view รูปที่2คือสีเขียวตรงนี้ กว้างคูณยาวของสีเขียวคือ 0.50 คูณ 1.25 นะคะ ความลึกของฐานรากดูได้จากรูป front view กว้างคูณยาวของฐานรากและเสาตอม่อดูได้จากรูป top view นะคะ ความลึกหรือความสูงของเสาตอม่อและฐานรากดูได้จากรูป front view front view ก็คือรูปนี้ top view คือรูปนี้นะคะ เราก็ดูความลึกของรูปที่2นะคะ ก็คือ 0.60 เมตรนะคะ มีจำนวน 18 ฐานเหมือนเดิมค่ะ ได้เท่ากับ 6.75 ลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็อย่างที่2ที่เราจะปิดลงไปนะคะ ก็คือวัสดุรองใต้ฐานรากค่ะ อาจารย์จะขอคำนวณทีเดียวเลย เพราะว่าขนาดเขาทำไม ขนาดเขาเท่ากันนะคะ ขนาดเท่ากันเลยก็คือ 0.05 ความกว้างคูณความยาวก็คือ 0.5 คูณ 0.125 นะคะ ปริมาตรวัสดุรองใต้ฐานรากนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราอาจจะคำนวณพร้อมกันกับฐานรากได้เลยนะ แต่ว่าอาจารย์ขออนุญาตให้คิดแยกแล้วกันนะคะ กว้างคูณยาวก็เท่าขนาดฐานรากเลยค่ะ 0.50 คูณ 1.25 นะคะ แล้วก็คูณด้วย ความลึกนะคะ ก็คือ 0.05 บวก 0.05 นะคะ บวกนะ มันไม่นิ่งเลย คูณจำนวนก็คือ 18 เหมือนเดิมค่ะ ได้เท่ากับ อุ๊ย เสร็จแล้วเราก็รวมปริมาตรนะคะ ทั้งหมด เอาปริมาตรของ เสาตอม่อ ฐานราก และวัสดุรองใต้ฐานรากรวมกันนะคะ 1.125 บวก 6.75 บวก 1.125 นะคะ ได้เท่ากับ 9 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ได้เท่ากับ 9 ลูกบาศก์เมตร ดินขุดนะคะ ได้เท่ากับ 92.106 นะคะ เราก็แทนค่าได้เลย เท่ากับนะคะ ดินขุดใส่วงเล็บด้วยนะคะ 92 จุด ลืมละ 92.106 ลบด้วยปริมาตรทั้งหมดนะคะ ก็คือ 9 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ไม่ต้องใส่หน่วยก็ได้ เดี๋ยวมันจะยาวไป คูณเผื่อนะคะ เผื่อ 35% ก็คูณด้วย 1.35 นะคะ เมื่อกี้อาจารย์พาคูณจำนวนไปแล้วเนาะ เราคูณจำนวนฐานเรียบร้อยนะคะ ได้เท่ากับ 112.1931 นะคะ ลูกบาศก์เมตร ทำไม ดินขุดนะคะถึงน้อยกว่าดินถม ทั้งที่เราได้ลบปริมาตรของ เสาตอม่อฐานรากออกไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าดินถมเนี่ย เรามีการบดอัดลงไปและมีการเผื่อนะคะ แต่ตอนขุดเราไม่ได้เผื่อถึง 35% นะคะ จึงทำให้ ดิน ถมมีปริมาตรมากกว่าดินขุดนะคะ และนี่ก็คือวิธีการหางานดินขุดดินถมนะคะ